เกี่ยวคณะแม่เกี่ยวท่าเกี่ยวคณะแม่เกี่ยว เกี่ยวคณะแม่เกี่ยวท่าเกี่ยวคณะแม่เกี่ยวอย่ามัวแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ยเกี่ยวคณะแม่เกี่ยวท่า เกี่ยวคณะแม่เกี่ยวอย่ามัวแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
รวมใจ
ไล R I C E
เด็กๆสังเกตเห็นไหมว่าที่ห้องเราเนี่ยคุณครูนำต้นอะไรมาให้ดู
ต้นข้าว
ต้นข้าวเคยเห็นที่ไหนคะ
ทุ่งนา
สไปเคยเห็นที่ไหนคะลูก
ทุ่งนา
ทุ่งนาต้องตาเห็นที่ไหน
อยู่ที่บ้าน
โอ้อยู่ที่บ้านต้องตาก็มีอ้าวแล้ววันนี้คุณครูแต่งตัวเหมือนอะไร
เหมือนชาวนา
ส่องดูดูสิว่าคุณครูจะส่องดู
เอาไว้ทำบาท
เอ๊ะใบข้าวนี่มันเป็นยังไงนะ หรือว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าให้ดู เอ๊ะลำต้นมันเป็นยังไงนะส่องดูสักหน่อยสิ
คือหนอน
มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้มาส่องดูอุ้ยเจออะไรลูกเจออะไรโอ้ยบางคนเจอหนอนอยู่ที่ต้นข้าวแล้ว
มีหนอน
เอาเดินมาฝั่งนี้ก็ได้พี่ไผ่มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้อันไหนอยู่ไหน
เจอหนอนเล็ก
เจอหนอนเล็กไหนหนอนเล็กอยู่ไหนดูใบมันสินี่มันมีสองตั้งสองสีเนี่ยตรงนี้นี่มาดูซิมาส่องดูซิทำไมมันมีใบ ดูสิคะลูกดูซิข้าวที่เราคุณครูนำมาเนี่ยมันเป็นยังไง
ทำไมมันใหญ่
เอาใส่มือตัวเอง ส่องดูซิมันเป็นยังไงอันนี้ มันมีสีอะไร สีอะไรคะ
สีขาว
สีขาว
สีดำ
เมล็ดมันเป็นยังไงมันเม็ดใหญ่หรือว่าเม็ดเล็กอันใหญ่หรือว่าอันเล็ก
อันนี้อันใหญ่
อ๋อดูสีดำๆทำไมมันไม่เหมือนกันใส่มือแล้วก็ส่องดูสิคะ
อันนี้ก็ใหญ่
ดูสีดำๆสีมันเป็นยังไงน่ะ
สีขาว
มันมีสีขาวด้วยเหรอลูกดมดูสิมันมีกลิ่นไหมแต่
อันนี้มันมีสี
ละสีมันมีกลิ่นเหมือนกันไหมดมดูสิ
มีสีม่วงด้วย
มันมีกลิ่นเหมือนกันไหมดมดูสิลูก
ข้าวมันมีสีม่วงด้วย
มีสีม่วงด้วยมันมีกลิ่นเหมือนกันไหมดมดูแต่ละสีนี่ดมดูสีนี้สิ
เนี่ยสีม่วง สีม่วง
มันมีสีม่วงด้วยเห็นไหม อ้าวคุณครูอนุญาตให้ชิม เอาสีดำๆม่วงๆนี่ก่อนชิมหนึ่งเม็ดกัดเข้าไปชิมดูรสชาติเป็นยังไงชิมคนละหนึ่งเม็ดชิมดูสีดำๆเอาสีดำก่อนนะ เป็นยังไงคะ
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อย
ลองชิมอันนี้สีขาวสีขาวเข้ม ครูจะสาธิตวิธีการดำให้เด็กๆดูก่อนให้ดูแล้วก็ทำตามนะคะเรามีต้นข้าวใช่ไหมเราก็เอาต้นข้าวมา ทีนี้วิธีการจะดำนาได้นะคะเด็กๆดูนะอันนี้เสมือนว่าเป็นแปลงข้าวนะคะ ก่อนที่เราจะไปดำอันดับแรกเราต้องหยิบต้นกล้าขึ้นมาจากนั้นให้เราหย่อนลงไป หย่อนลงไป ปลูกข้าว อันนี้สาธิตว่าเป็นการปลูกข้าวนะ หย่อนลงไปแบบนี้ หย่อนเลย ปลูกข้าวให้ได้เยอะๆเลย ข้าวเยอะๆเลย ข้าวจะได้สวยๆปลูกข้าวเสร็จแล้วแบบนี้ทำได้ไหมคะ
สายกำลังหุงข้าวอ่ะ
เอาหันนี่เอาหยังเอาบอกขันลูกไผ่นอคือมาสวยแทละนางมางามแทละน้องถ้าเราน้องละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอา
ใส่ นี่เป็นต้นกล้าเขาสิใส่ประมาณ3 กีบ2 กีบ3 กีบเนี่ย
โอ้ย
แล้วเขาก็ปัก ลงสิ เนี่ยหนึ่งนั่น อันนี้เขาก็หยิบขึ้นมาอีกเขาก็ปัก เป็นจังหวะอย่างนี้ เนี่ย แล้วเขาก็ดำ ใส่สบางใส่จังสิ เนี่ยออกมาทีละ นี่นะเห็นบ่ นักเรียนเฮ็ดเป็นบ่เนี่ย น่าเฮ็ดจังสินะ เบิ่งเนี่ย เฮ็ดเป็นว่าผู้ใดเฮ็ดเป็นว่าเฮ็ด
เดียว
อะไรลูกมันคืออะไร
หอย หาหอย หาหอยเฮ้ย ยังอ่ะ มองแม่ยะยะหอยเชอรี่อ่ะ มองแม่
เอาหันนี่เอาหยังเอาบอกขันลูกไผ่นอคือมาสวยแทละนางมางามแทละน้องถ้าเราน้องละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบ่ มักบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวๆสูงเงาอาดลาดปาดทั่วปาดมาเป็นตาอ่อนซอนสั่งบ่เห็นตั้งแต่ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพ บ่ละน้องสิบ่ได้เศร้าหมองพี่สิพาไปเที่ยวหากน้องคนเดียวพาเที่ยวใส่กาได้ในใจอายแม่นแน่นอนนั่นลั่นนะพี่นวลในนินนาลั่นนะพี่นวลในนินนาที่ขอสัญญาหักจริงแท้ที่ขอสัญญาหักจริงแท้หักจริงแท้ สอยสอยพี่น้องฟังสอย เท่าสิตายไปใบของผัวว่าเป็นหัวไก่ตี อาทิตย์นี้